แหละ ก็จะมาบอกว่าเธอจะไปดี เธอจะไป เป็นดาว เธอก็ไปเลย เธอไม่ต้องมาพูดใส่เพื่อนหรอก ไม่ต้องมาหาเรื่องพูดใส่เพื่อน พูดใส่ผู้ใหญ่ใจดีหรอก คนเรานี่นะ เขาถามเฉยๆว่าเคยได้อะไรไหม กลับบอกว่าเขาทวงบุญคุณ ฉันไม่คิดว่าเขาทวงบุญคุณนะ เขาแค่ถามว่า เขาซื้ออันนี้ให้ได้หรือเปล่า เคยได้ไหม เขาซื้อเขาอุดหนุน อันนี้เธออยากได้อันนี้เขาซื้อให้ เขารักเขาเอ็นดู เขาไม่ได้ทวงบุญคุณว่าฉันซื้ออันนี้ให้เธอนะ ฉันจะเอาคืนเอาอะไร เขาไม่ได้ทวงอย่างแบบนั้น ใครก็อยากได้เงินจริงๆ แต่ว่า เอาในส่วนไหน ได้มาแบบไหน มันได้มาแบบไหนล่ะเงินนะ เงินได้มาแบบไหน ได้มาแบบ ใส่ร้ายเพื่อน แต่ก็นั่นแหละเงิน ใครจะไม่เอาล่ะเนาะ เงินน่ะซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่อย่าซื้อสุรุ่ยสุร่ายนะ เก็บไว้เวลาเงินจะหมดด้วย เงินมันหมดเป็น ไม่ใช่มันหมดไม่เป็นนะ ไม่หาไม่เก็บก็ไม่มีเงิน ยามมันมามันก็มา ยามมันไม่มามันก็ไม่มา เงินนะไม่รู้จักเก็บก็ไม่ได้หรอก พอหมดแล้วไงวิ่งแจ้นละทีนี้ ทำยังไงถึงจะได้เงิน ทำเหมือนเดิมไหม ทำเหมือนเดิมเหรอจะได้เงิน โอ้ ฉันทำแบบนี้ฉันได้เงิน ฉันจะทำแบบนี้เหมือนเดิม เงินหมด
มื้อนี้งานงอกงานงอก
เนาะพี่ ไม่อยากเปิดประเด็นปวดหัว ปวดหัว ถ้าพูดความจริงนี่ก็ใครอยู่ ถ้าไม่พูดความจริงนี่ ขี้เกียจพูดด้วย ถ้าไม่พูดความจริงมันไปไม่เป็นเด้ คนเราอะ แต่เคย พูดไม่จริงแล้วเคยสร้างแต่เรื่องเนี่ยมันก็แถบไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าพูดความจริงออกมาเนี่ยพูดเลย พูดเลยค่ะ ยินดี ยินดีพูดค่ะ ยอมรับค่ะ ถ้าพูดออกมาแล้วคือความจริงนะคะ ยินดีรับในคำพูดตัวเอง ยอมรับในคำพูดของตัวเองนะ ถ้าเรื่องไม่จริงนี่ก็ไม่ยอมรับนะ ก็ขอให้พูดความจริงนะ ถ้าจะเปิดอะไรก็ขอให้พูดความจริงก็แล้วกัน <laughs> เปิดก่อนโดนด่าก่อนนะพี่แจ๊ค <laughs> เนาะเปิดก่อนโดนด่าก่อน ด่าแล้วเป็นสายฟาดแล้วได้ตังค์เนี่ยก็น่าจะด่าอยู่นะ ด่าเพื่อนดีไหม สวัสดีค่ะน้องเจษพี่พาราดอนสวัสดีค่ะ เป็นอะไรคะเจษไม่ได้เป็นอะไรพี่ ไม่ได้เป็นอะไรมาคุยกันตอนเช้าก่อนไปธุระเฉยๆ ไม่ด่าหรอกพี่ต่ายเอ้ยหนูน่ะด่าคนไม่เก่ง ด่าเป็นอยู่แต่ด่าไม่เก่งนะ สร้างเรื่องก็ไม่เก่ง เงอะเงอะงะงะ เออ ถ้าพูดโกหกนี่เงอะเงอะงะงะพูดไม่เป็นหรอก <laughs> พี่สมพงษ์สวัสดีค่ะ นึกว่ามีใครบอกให้เปล่าไม่มีไม่มี เขายังไม่เอ่ย น่าจะไม่ได้เอ่ยถึงเราหรอก เพื่อนเขาเยอะที่ไหนล่ะ เขาจะเอ่ยถึงเพื่อนคนไหนล่ะ เพื่อนเขามีไม่เยอะหรอก ถ้าเพื่อนในโซเชียลเนี่ยมีไม่เยอะหรอก ที่เห็นเห็นกันอยู่อะ แต่ถ้าเพื่อนข้างนอกโซเชียลเนี่ยไม่รู้ แต่ถ้าพูดถึงเพื่อนในโซเชียลอ่ะมันก็มีไม่เยอะหรอก เห็นเห็นกันอยู่ว่าอยู่กับใคร เห็นเห็นกันอยู่ว่าไปไหนอ่ะใช่ไหมทุกคนก็ติดตามใช่ไหมล่ะ แค่เอ่ยออกมาว่าคนนั้นยังไงคนนี้ยังไง แค่นี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเป็นใครใช่ไหมล่ะ ไม่ต้องพูดให้ตัวเองดูดีหรอก ไม่ต้องพูดเพื่อเอาใจฝั่งตรงข้าม พูดขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เขาก็พร้อมจะเปย์นี่หามาตั้งนานแล้วใช่ไหมล่ะ หามานานแล้วเปย์แบบไม่คิดน่ะ เปย์แบบทุ่มเงินน่ะ หามานานแล้วใช่ไหม เจอแล้วใช่ไหมล่ะ ดีใจด้วย ยินดีด้วย ไปดีก็ดีใจด้วย ไปดีไปแล้วก็ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องมากลับมาว่าให้หรอก แม่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ พี่อะไรคนพี่อะไรอะ พี่สี่แคร์เกิล สวัสดีนะคะ พี่ที่น้อยสวัสดีค่ะ ไปแล้วก็ไปเลย ไม่ต้องมากลับมาพูดหรอกว่า เพื่อนไม่ดีคบเพื่อนไม่ดี แต่ก่อนหน้านี้ ก็คือช่วยเหลือกันดี ไม่เห็นจะพูดอะไรนี่ <coughs> พอไปแล้วอยากได้ เงิน อยากได้เงิน อยากได้ความช่วยเหลือ ก็พูดให้เราว่าเราไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย เออ ไปเถอะทั้งคู่ใช่ไหมล่ะ เพื่อนแท้หายากจริงใช่ เพื่อนแท้หายาก มัน ยังไงล่ะ แต่ก่อนคบกันก็เพื่อนแท้อยู่หรอก พอทีนี้มีเงินเนี่ยได้เงินเนี่ย เขาเอาเงินมาล่อไงไปเลยเพื่อนไม่ดีเลย เพื่อนก่อนหน้านี้คือไม่ดีเลยมึงไม่ให้เงินกูอ่ะมึงไม่ให้กูยืมอ่ะ เอาจริงๆนะเรื่องยืมเงินเนี่ยไม่อยากให้ใครยืมเลยนะ มันเสียเพื่อน เสียญาติเสียพี่น้องถ้ายืมแล้วไม่คืนน่ะ จริง อันนี้เคยปล่อยเงินนะจริงๆความจริงก็คือเคยปล่อยเงินกู้แหละ ใจดีไง ปล่อย ปล่อยแล้วทีนี้บางทีก็คืนช้าบ้างคืนไม่ตรงบ้างคืนเล็กๆน้อยๆคืนนิดๆหน่อยๆบ้าง คืนบ้างไม่คืนบ้างแต่ก็เก็บได้หมดนั่นแหละ แต่กว่าจะเก็บได้หมดนี่ก็ ทะเลาะกันหมายถึงว่า ไม่พอใจซึ่งกันและกันน่ะมันไม่น่าปล่อยมันไม่น่าให้ยืม ในความที่แบบเขาเดือดร้อนน่ะ ช่วงเวลานั้นคือเดือดร้อนพอคืนหมดแม่กูไม่ดีเลย แกกูกลายเป็นคนไม่ดีเลยอ่ะ ไม่นึกถึงเลยว่า เคย ช่วยเหลือ นะ ทางที่ดีน่ะ อย่าให้ยืม อย่าให้ยืมตังค์พี่น้องเพื่อนหรือใครก็ตามอย่าให้ยืม ให้เขาไปกู้หนุนธกสหนุน กู้ธนาคารหนุนจะได้ไม่ทะเลาะกัน วันนี้ว่างทั้งวันค่ะจะเว้นทั้งวัน <chuckles> เหมือนกัน <chuckles> ใช่ไหมจะเว้นเหมือนกันใช่น้องแจ๊ดลูกพี่สอน ไว้เลยห้ามใครยืมจะโกรธ ก็โกรธกันไป ใช่ ถ้ายืมอ่ะ เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเงินถ้าเราให้ยืมอ่ะ เสียทั้งเพื่อนเสียทั้งเงิน ถ้าเราไม่ให้ยืมเสียเพื่อนแต่ไม่เสียตังค์ <chuckles> แต่ก็เราก็เต็มใจช่วยนั่นแหละตอนนั้นน่ะเราก็เต็มใจช่วยเขา อืม แต่วันนี้เขาจะไปดีเขาก็ไปเลย จะมีเพื่อนใหม่ก็ไปเลย คุณต่ายอยู่กกอกหรือเปล่าคะ อืมเนาะก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละ ก็จะมาบอกว่าเธอจะไปดีเธอจะไป เป็นดาวเธอก็ไปเลยเธอไม่ต้องมาพูดใส่เพื่อนหรอก ไม่ต้องมาหาเรื่องพูดใส่เพื่อนพูดใส่ผู้ใหญ่ใจดีหรอก ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ใจดีไง ก็ยกเขาไว้หน่อย ไม่ต้องไป บอกว่าเขาอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นหรอก ธาตุแท้ออกหมด <chuckles> เนอะแม่อนุรักษ์ธาตุแท้ออกหมด เป็นแบบนั้นแหละ คนเรานี่นะ เขาถามเฉยๆว่าเคยได้อะไรไหม กลับบอกว่าเขาทวงบุญคุณ ฉันไม่คิดว่าเขาทวงบุญคุณนะ ป้าบ้านสวนผักสวัสดีค่ะ ดีใจไม่นานหรอกนะ ไม่ จะไม่คิดว่าเขาทวงบุญคุณนะ เขาแค่ถามว่า เขาซื้ออันนี้ให้ได้หรือเปล่า เคยได้ไหม เขาซื้อเขาอุดหนุนอันนี้เธออยากได้อันนี้เขาซื้อให้ เขารักเขาเอ็นดู เขาไม่ได้ทวงบุญคุณว่าฉันซื้ออันนี้ให้เธอนะ ฉันจะเอาคืนเอาอะไร เขาไม่ได้ทวงอย่างแบบนั้น พี่คำใบ สวัสดีจ้าแจ๊ดพูดถูกค่ะ ส่วนมากจะเสียเพื่อนเสียญาติเพราะเรื่องเงินนี่แหละ ใช่ เรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครหรอกค่ะ พี่สุพันนีสวัสดีค่ะ ใช่ มันไม่เข้าใครออกใครหรอก ใครก็อยากได้เงินจริงๆ แต่ว่า เอาในส่วนไหน ได้มาแบบไหน <chuckles> เสียงเขาน่ากลัวนะแสบแก้วหู เป็นธรรมดาปกติ มันได้มาแบบไหนล่ะเงินนะ เงินได้มาแบบไหน ได้มาแบบ ใส่ร้ายเพื่อน สวัสดีครับพี่เจสซี่ และทุกคนสวัสดีจ้าน้องแป๊ก แต่ก็นั่นแหละเงิน ใครจะไม่เอาล่ะเนาะ เงินน่ะซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะ แต่อย่าซื้อสุรุ่ยสุร่ายนะ เก็บไว้เวลาเงินจะหมดด้วย เงินมันหมดเป็น ไม่ใช่มันหมดไม่เป็นนะ ไม่หาไม่เก็บก็ไม่มีเงิน ยามมันมามันก็มา ยามมันไม่มามันก็ไม่มา เงินนะไม่รู้จักเก็บก็ไม่ได้หรอก พอหมดแล้วไงวิ่งแจ้นละทีนี้ ทำยังไงถึงจะได้เงิน ทำเหมือนเดิมไหม ทำเหมือนเดิมเนาะจะได้เงิน โอ้ ฉันทำแบบนี้ฉันได้เงิน ฉันจะทำแบบนี้เหมือนเดิม เงินหมด มีจังหวะก็กระโดดงับ เขาคงอยากไปแล้วแหละ พอมีจังหวะก็กระโดดงับ เอาไปเลย เราไม่ได้ห้ามหรอกว่าไม่ให้รับเงินน่ะ เธอจะเอาเงินเธอก็ไปเลย ใช่ ให้ยืมแล้วไม่กล้าทวงดิ ทวงนี่เราผิดทันทีเลยนะแม่นิตยา ถ้าเราทวงนี่เราผิดทันทีเลยนะ เราเป็นคนแบบว่า มึงกลัวไม่ได้คืนเหรอ อะไรจะประมาณนี้จะประมาณ มึงกลัวไม่ได้คืนเหรอ มึงกลัวตายเหรอ เดี๋ยวมึงจะตายวันนี้เลยเหรอ ถึงจะทวงกูอะไรประมาณเนี้ย มันโดนมาหมดแล้วไง <chuckles> ฉันเป็นมาหมดแล้ว อยากได้แต่ไม่หามันไม่จีรังหรอก แม่สมพิศสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หาอยู่ หาแต่ไม่เก็บ หรือไม่ออม หรือไม่รู้จักใช้จ่ายนี่ก็หมดนะ หาวันนี้ได้พัน กินทั้งวันเลยวันนี้พัน กูหาวันนี้ได้พัน กูกินหมดพันเลย ไม่ได้ กินเหมือน แล้วก็เห็นพูดจังว่าถูกทำร้าย ลงนรกมานาน ถ้าเมื่อก่อนเป็นนรกอ่ะ ถ้าตอนนี้เป็นสวรรค์นะ เธอก็ไปเลยเชิญ หมดคำสิเว้า ถ้าลงนรกมานานนะ เพื่อนแท้แพ้เงินตรา ถ้าเมื่อก่อนว่าลงนรกอ่ะจริงเหรอ ฉันก็เห็นเธอเย้ยวเย้ยวอยู่นี่ ฉันก็เห็นเธอเย้ยวเย้ยวขอบคุณคนนั้นขอบคุณคนนี้ แล้วยังมาว่าลงนรกเหรอ ที่ผ่านมาคือตกนรกเหรอ ตอนนี้ขึ้นสวรรค์ได้เงิน ได้เงินเหรอ ได้เงิน เธอได้เงินแล้วเธอบอกว่าเธอขึ้นสวรรค์เหรอ เมื่อก่อนได้อยู่ได้กินได้เงิน ใครซื้ออะไรให้ก็ได้เหมือนกัน ได้เยอะกว่าได้มากกว่าด้วยซ้ำไป การดูแลก็ได้เยอะกว่าด้วย ยังบอกตกนรกอีกเหรอ?